คลิปนี้ผมพาทุกคนไปบุกเกาะล้านแบบ one man show พาไปดูวิถีเด็กเกาะและที่สำคัญไปกว่านั้น ยังได้เจอ เอฟ ซี เหมาโตเกียวแจกเลี้ยงทั้งโรงเรียนไปดูคลิปเต็มกัน สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ ปีนะครับผมแขกถึงก็ขำกันเลยทีเดียวตอนนี้ฮะเราได้เปิดช่องเป็นช่วงเวลาที่โคตรจะหนักใจของผมตอนนี้ฮะผมได้อยู่ที่ชลบุรีนะฮะซึ่งวันนี้ฮะผมจะทำการไปเที่ยวเกาะล้านแบบฉายเดี่ยวนะฮะบอกเลยว่าบรรยากาศโคตรดีวันนี้แล้วก็ผู้คนโคตรเยอะต้องบอกก่อนว่าช่องแบงค์ปีเนี่ยพูดตามตรงว่ามันเกิดเพราะว่าจังหวัดนี้จริงๆเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดย้อนไปสี่ปีที่แล้วโอ้ใส่กิ้งเลยว้าวว้าว ผมนะฮะเคยมาที่เกาะล้านครั้งหนึ่งซึ่งเป็นคลิปถ้าจำไม่ผิดเป็นตกปลาล่าหมึกซึ่งผมมาโคตรคิดถึงผู้มีพระคุณคนนี้เลยก็คือเป็นเป็นพี่ที่เขาเคยพาผมมาตกปลาล่าหมึกซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะทำการแบบมาทัวร์ย้อนวันวานอดีตของผมแม่งผมจำชื่อเขาไม่ได้ผมแต่ผมถ้าจำไม่ผิดเขาชื่อพี่แบงค์เหมือนผมนั่นแหละซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปหาเขาที่เกาะล้านนะฮะโอเคทุกคนซึ่งตอนนี้แม่งผมมาช้าไปนิดเดียวเว้ยคือจริงๆอ่ะผมจะต้องมาประมาณออกจากบ้านเนี่ยประมาณเจ็ดโมงครึ่งเพื่อที่จะให้ถึงทันรอบเรือช่วง สิบโมงแต่ตอนนี้แม่ง สิบโมงสี่สิบหก แล้วรอบเรือใหญ่อีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะมาประมาณช่วงเที่ยงก็เดี๋ยวเราจะทำการนั่งเรือสปีดโบ๊ทขอตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเพราะว่าป้องกันการโดนเขาเรียกว่าอะไรคือแบงค์ปีมันไม่ใช่คนเว้ยแบงค์ปีมันคือเสื้อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอตัวเปลี่ยนเสื้อก่อนเพื่อที่จะไปถึงโรงแรมโดยสวัสดิภาพแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เสื้อแบงค์ปีอีกรอบหนึ่งนะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะล้านครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะซึ่งต้องบอกเลยว่านี่คือกล้องของซิมที่ให้ผมเมื่อคลิปที่แล้วคือต้องบอกเลยซิมขอบคุณมากผมจะตั้งใจทำคลิปเพราะว่ากล้องตัวนี้แม่งถูกออกแบบมาเพื่อพวกเราจริงๆก็ก็เดี๋ยวเราเดินทางฮะแล้วเราก็ไปหาคอนเทนต์ทำงานบนเกาะล้านนะซึ่งต้องบอกตามตรงว่าโคตรคิดถึงเกาะนี้เลยไม่ได้มาแป๊บนึงละเดี๋ยวเรารีบไปเขาเรียกว่าอะไรไปโรงแรมกันแล้วเดี๋ยวผมพาชมโรงแรมคือบอกเลยว่าโรงแรมสวยมากแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มปฏิบัติการทำคอนเทนต์กันนะทุกคนเจอกันครับตอนนี้ก็รถตู้มารับแล้วโอ้โหเหมาคนเดียวครับคือบอกเลยนะทุกคนใครที่อยู่กรุงเทพนะมาที่นี่ได้เลยนะยิงเกาะล้านก็แม่งคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบ โคตรดีเลยฮะเดี๋ยวเจอกันตอนนี้เราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปห้องครับห้องอยู่ไหนเอาเหรอโอเค เอาเหรอผมนึกว่านี้โอ้โหนี่คือต้องบอกเลยฮะริมทะเลนะผมเคยมารอบหนึ่งแล้วนี่ก็เป็นรอบที่สองที่เรามาแบบเฟี้ยวเฟี้ยวนะซึ่งต้องบอกเลยว่าที่พักที่เนี่ยเขามีตกหมึกแต่ผมอะตกไม่เป็นหรอกผมตกหมึกไม่ได้หรอกน้องวอลล่าวันนี้คิดว่าพี่จะได้กินไหม ชัวร์นะ พี่ฝากท้องไว้กับเราเลยนะน้องพอลล่านี่คือพาล่าหมึกของแท้นะฮะของแห่งเขาเรียกว่ารีสอร์ทริมทะเลซึ่งวันนี้เขาก็บอกว่าจะพาเราไปที่โซนใหม่โซนใหม่ก็คือโซนตรงไหนฮะอ่า สวยจัดโอ้ทุกคนดูที่พักโอ้โหถามจริงสวยมากคืนเท่าไหร่นะครับ อ๋อวันธรรมดา สี่พันแปดร้อย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ห้าพันห้าร้อย แหมเราโดนวันเสาร์อาทิตย์ไปวันนึงมีอ่างจากุสู้ด้วยโอเคได้ครับขอบคุณครับก็โอ้ยวันนี้ขอใส่เสื้อตัวนี้เลยแล้วกันเพราะว่าถ้าใส่เสื้อแบงค์ปีเดี๋ยวค่อยใส่ตอนไปโรงเรียนทีเดียวขอตัวนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะโอ้โหพาชมห้อง สวยมากโคตรสวย เดี๋ยวจะใช้กล้องอีกตัวหนึ่ง insert ว้าวโคตรดี ไปก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเริ่มทำคอนเทนต์กันเลยซึ่งวันนี้ก็จะเป็นรายการใหม่ของผมเดี๋ยวขอตัวล้างหน้าล้างตา insert วิวสวยๆให้เพื่อนๆดูแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันกับกิจกรรมภายในคลิปครับผมโอเคทุกคนหลังจากเผลอหลับไปสักพักนึง นี่ก็ได้เวลาออกมาลุยแล้วเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมบรรยากาศวันนี้เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเหมือนฝนมันจะตกแล้วก็ลมดีซึ่งตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็ มีกินข้าวไปมื้อหนึ่งตอนนี้ผมก็เริ่มหิวข้าวอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะวิวดีมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูไป เดี๋ยวเราจะต้องไปลุยโอเคเดี๋ยวขอตัวเปลี่ยนไปใช้กล้องอีกตัวหนึ่งก่อนตัวนี้เดี๋ยวเราได้ไปลุยกันต่อแน่ กล้องตัวนี้ดีฮะมันเหมาะกับการแบบไปไหนมาไหนคนเดียวจริงๆนี่เดี๋ยวไปกินข้าวก็เสียเวลากลัวจะไม่ทันถ่ายคอนเทนต์ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมของมากินด้วยวันนี้ผมต้องบอกก่อนนะเว้ยทุกคนผลิตภัณฑ์ผมเนี่ยเป็นเหมือนอาหารเสริมเว้ยไม่ใช่ยาลดน้ำหนักแต่เวย์อินของผมเนี่ยมันเป็นอาหารทดแทนที่มันรวมสารอาหารระดับพรีเมียมเนี่ยเข้ามากินแล้วช่วยคุมหิวเออซึ่งกินง่ายมากใส่ผงใช่ไหมเติมน้ำเติมน้ำประมาณสามร้อยรสชาติมันจะแบบกลมกล่อมพอดีเป๊ะๆเช็ค แล้วเราก็จะกินอย่างเงี้ยผมจะกินส่วนใหญ่จะกินตอนเช้าแต่วันนี้ตอนเช้าไปกินข้าวแล้วก็ อร่อยถ้าสมมุติร่างกายคุณยังไม่ชินแบบผมในช่วงแรกอยู่ได้เป็นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะกินประมาณเนี้ยแต่ถ้าชินแล้วอยู่ได้ยันแบบแล้วแต่คนเลยแล้วที่สำคัญนะทุกคนมันยังช่วยเผาผลาญด้วยเออมันมันแจ๋วตรงนั้นแหละคุมอาหารช่วยเผาผลาญช่วยบำรุงข้อกระดูกก็สมควรแก่เวลาพาทุกคนไปเดินไป go baby I just go there
Baby, don't you cry now. What's the time now?
ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดชมวิวแล้วมันก็คือที่เล่นพาราไกลดิ้งนั่นเองคือผมได้พูดไว้ตอนแรกว่าเออถ้าผมมาที่เนี่ยผมจะแวะ มาไหว้หลวงพ่อก็แวะไหว้สักหน่อยแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูวิว ผมสมควร อนุโมทนาบุญกันนะจ๊ะ ห้าล้านวิวในปีนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกสาธุสาธุครับหลวงพ่อเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูวิวบรรยากาศตรงนี้ เออเดี๋ยวเราไปหาร้านเหมาขนมเลี้ยงเด็กๆนะแล้วก็หลอกพาเด็กไปส่งบ้านโอเคเจอกันครับ
One hour later.
โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่บริเวณหน้าโรงเรียนประจำเกาะล้านใช่ไหมพี่วันหนึ่งขายได้วันเท่าไหร่ พันห้าวันนี้ผมอยากจะเลี้ยงน้องๆพี่คิดผมเท่าไหร่ พันหนึ่งร้อยก็แล้วกัน งั้นวันนี้ขอเหมา นี่ครับ ครับ สวัสดีวันนี้พี่เลี้ยงโอเคก็เดี๋ยวรอเลิกเรียนนะแล้วเหมาให้เด็กๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ผมดูทรงแล้วผมน่าจะอยู่ตรงนี้ประมาณปีสองอะ แป๊บนึงฟังก่อนฟังก่อน ใครจะกินโตเกียวนะต่อแถว จ่ายหมดแล้วแล้วก็ไม่ต้องเสียงดังระวังรถด้วยโอเคไหมระวังรถระวังรถระวังรถโอ้การให้เว้ยการให้ เอาไปต่อแถวดีๆแล้วจะกินอ่ะรอบที่แล้วเราเคยไปไหนกันมา
ไปหาดยาแล้วก็ไปทางรัฐคือหัดข้างหลังครับแล้วก็ไปเขาสลัง
แล้ว แล้วรอบที่แล้วเราไปทำอะไรกันวะพี่ก็ลืมแล้วคลิปอ่ะ
ไปเล่น
อันนั้นช่องใครช่องพี่เฮีย
ใช่ครับ
อันนั้นช่องใคร อันนั้นโอ้ โหรอบหน้าผมว่าผมต้องซื้อขนมมาเยอะกว่านี้ครับ หลังจากแจกลายเซ็นเกือบครึ่งชั่วโมงเราจะไปชมภาพบรรยากาศการแจกของต่อสภาพการเป็นไงบ้างครับท่าน
โอ้โหมือปั่นเลยครับ
มือปั่นแล้วใกล้หมดอย่างนั้นหรือได้อีกเยอะ
ได้เยอะอยู่ได้
ครับโอ้โหตอนนี้แบบเดี๋ยวถ่ายรูปจับมือไปตกมือกันไหมมาทำไมมากับใครสนุกกันเปล่า อร่อยไหมอร่อยไหมคือตอนนี้ฮะน้องๆก็กลับบ้านไปส่วนเยอะแล้วแล้วก็โตเกียวก็ใกล้หมดวันนี้ทำไปกี่อันนี้ประมาณคร่าวๆสามร้อยถึงไหม สามร้อยสามสี่ร้อยชิ้นโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาผู้มีพระคุณนะที่พาผมถ่ายคลิปแรกใน YouTube ที่เกี่ยวกับทะเลอ้าวก็ไม่มีอะไรมากน้องๆก็ นานๆทีพี่จะมาเลี้ยงแต่ถ้ารอบหน้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเลี้ยงใหม่ก็ไม่ขออะไรมากตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะจ๊ะตั้งใจเรียนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย อันนี้เหลือนิดเดียวแล้วเพราะเด็กๆกลับบ้านกันไปหมดแล้วมีใครไปทางนู้นเปล่า กลับกันยังไงเอามากับพี่มาเดี๋ยวไปส่งแล้วเราเดินใช่ป่ะล่ะไปดิตรงไปเลี้ยวขวาใช่ไหมไปไปไปเลโก้ ซ้ายขวาเราชื่ออะไรตัวเล็กผู้หญิงข้างหน้าพี่น่ะ
ชื่อเตยค่ะ
ตั้งใจเรียนไหม ดีใจไหมวันนี้เราเจอกัน
ใจค่ะ
จริงเหรอแล้วได้กินโตเกียวเปล่า
ได้กินค่ะ
กินไปกี่ชิ้น เออ นั่นแหละตั้งใจเรียนรู้ไหมไอตัวเล็กแล้วเราอยู่ปออะไรแล้ว ตั้งใจเรียนเปล่า ตั้งใจนะโอเค โอเคเดี๋ยวพี่วนไปดูหมึกร้านเองดิ วันนี้อาสามาส่งลูกพี่เฉยๆนะไม่มีอะไร น่ารักมากนะเดี๋ยวเราจะไปหาผู้มีพระคุณเราต่อไปเดี๋ยวเจอกัน ผมก็ได้มาบริเวณบ้านของผู้มีพระคุณของผมที่เมื่อก่อนเขาพาผมทำคลิปตกปลาล่าหมึกดำน้ำแต่ เขาไม่อยู่มีคนอยู่ไหมครับ นนท์ เขาอาจจะไปธุระข้างนอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะทำการ วางโตเกียวไว้ให้เขาแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้เขาเป็นการแสดงความคิดถึงเล็กน้อยแต่อาจเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะแวะมาหาเขาอีกรอบหนึ่งพี่นนท์ นี่นะโตเกียว เข้ามาไม่มีใครอยู่เลย เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะทำการไปท่าเรือไปดูน้องๆตกหมึกกันขากลับถ้าวนกลับมาแล้วยังเจอพี่เขาอยู่เราก็จะแวะมาทักทายเขาเพราะว่า คิดถึงเขามากไม่เจอก็ประมาณปีหนึ่งเพราะว่าปีที่แล้วมาแล้วบังเอิญเจอเขาตรงนี้พอดีไปฮะเดี๋ยวเราเจอที่ท่าเรือมาเราจะไปหาแก๊งประมงตัวน้อยกันว่าเขาตกปลาอะไรกันตรงไหนแถวนี้มันจะมีชาวประมงตัวน้อยเยอะมากอ่าผมเจอแล้วผมเจอตกปลาอยู่ข้างหน้า เจอแก๊งละเจอแก๊งละ เป็นไงได้กันยัง
ทำเหยื่อหมดแล้ว
ได้เยอะได้กันยัง เฮ้ยคือเองตกได้เมื่อกี้เลยเหรอ
ตกได้หวานแล้ว
อ๋อ ไปดูโปนหาโปน พี่มาตามคำร้องขอเองแล้ววะได้หรือยังวะไหนไหนโชว์อะโชว์เดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวพี่นั่งรอดูเองตกปลาเว้ยว่าจะได้เยอะได้น้อยอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเด็กแถวนี้เขาจะมีฝีมือขนาดไหนผมมีเวลาให้เขาครึ่งชั่วโมงก็เดี๋ยวเรามานั่งดูวิวบรรยากาศดูเด็กๆตกปลากันพี่ว่าเรามา challenge กันดีกว่าพี่ให้ตีคนละสามไม้อะ
สามไม้
ตัวละบาทไอ้นี่นักเลงนักเลงหัวหน้าแก๊งโอ้ยเป็นฝูงเลยนี่ปลานี่เป็นฝูงเลยเยอะมากคือค่อนข้างเยอะปลาที่นี่เยอะมากพวกเราอะเวลาตกไปอะตกไปทำอะไร
กินครับ
กินกินใช่ไหมไม่ได้ตกเล่นใช่ไหม อ่า
น้ำจะลงช่วงหมึกจะจับดีช่วงนี้พี่
อ่า
แล้วก็ช่วงขึ้น
อ่าอันนี้วิถีชาวประมงโดยแท้อ๋ออันนี้คือเขาตกกันเป็นอาชีพแล้ววันวันก่อนตกปลานี่พวกเองก็จะไปเรียนกันก่อนใช่ไหมตั้งตั้งใจเรียนด้วยตั้งใจเรียนไอตัวเล็กทั้งหลายไปก่อนเว้ยโอเคเดี๋ยวพี่อาจจะมาใหม่ตกกันดีๆอย่าตกน้ำนะโอเคฮะปล่อยน้องๆตกปลาเดี๋ยวเราก็ไปหาที่ไปต่อคือตอนนี้ผมลุ้นอยากจะเจอพี่ที่แบบผู้มีพระคุณมากแต่ก็ไม่ได้เจอไม่รู้เขาไปไหนเองถึงขั้นต้องตะโกนเรียกพี่กลับมาเลยเหรออันนี้อะไรทรายแดงป่ะ
เฮ้ยครับสั่ง ปลาอมไข่หรือว่าตาตาหวานก็ได้ครับ
อ่าแล้วตามันหวานจริงไหม
จริงครับเนี่ย
อ้าวไปโอเคฮะ กลับจริงๆแล้วเมื่อกี้น้องมันได้เอ้ยขอบคุณมากเว้ยไปจริงแล้วเว้ย โอเคฮะกลับมาที่พักยามเย็นยามลมโชยพร้อมกับ feel ที่ดีที่สุดเพราะว่าผมได้แจกของเด็กๆตามกำลังที่เรามีแม่งโคตรมีความสุขเลยเห็นน้องๆทั้งโรงเรียนกรี๊ดกราดได้กินโตเกียวได้กินชานมไข่มุกดูเขาแล้วผมก็รู้สึก happy นะแบบเด็กๆเวลาเจอเราเงี้ย แล้วเรามีเวลาแบบให้เขาทุกคนถึงมันจะเหนื่อยเหนื่อยบ้างแต่มันก็เป็นพลังบวกอีกอย่างหนึ่งมันอาจแค่เหนื่อยใจแต่ใจแต่ใจของผมนี่โคตรฟูเลย ซึ่งต้องบอกนะฮะที่พักของผมมันสุดยอดมากๆคือต้องบอกเลยว่ารีสอร์ทริมเลเนี่ยเขามี บริการตกปลาหมึกด้วยก็คือเดี๋ยวผมจะโชว์สาธิตการตกปลาเอ้ยตกหมึก ตามสไตล์ของไอ้ปีนะ แต่บอกเลยว่าไม่ได้ก็ไม่บาปแค่แค่ตกก็คือจะสาธิตให้ดูเฉยๆว่าที่เนี่ยแม่งดีจริงบรรยากาศดี วิวดีเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูวิวนะเนี่ย แม่งสุดยอดโคตรเงียบแล้วเราเลือกวันได้แบบถูกโฉลกจัดๆไหนเราลองดูซิว่าเราจะตกได้หรือไม่เพราะจริงๆคลิปนี้ก็ควรจะจบลงได้แล้วเพราะมันเป็น one day trip ไม่มีอะไรเลย แต่มันมีตรงที่ว่าวันนี้ผมได้พาไปหาน้องๆเด็กๆเกาะล้าน ได้พาน้องๆกินโตเกียว พากันหลงแต่ก็ไม่หลงเพราะเด็กเป็นเด็กพื้นที่ถ้าหลงเดี๋ยวก็หาว่าเตรียมพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวกับเราก็ไม่ได้เพราะแต่ละคนก็มากันเป็นคู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะหลงด้วยตัวเราเองชมการตกหมึกของแบงค์ปี วิธีการตกก็ง่ายมากเห็นไหมคุณหมุนรอกก็ดึงอย่างเงี้ย มันกินมันก็จะกินเองไม่น่ากินวันนี้ ไม่น่ามีหรอก เพราะว่า ลมค่อนข้างแรงคลื่นค่อนข้างแรง
ต้องรอมืดๆหน่อยพี่
อ๋อพี่ว่าพวกเขาตกกันได้บ้างอันนี้พี่ทีมพี่ทีมงานของริมเล ผมไม่มีส่วนรู้เห็นในการฆ่าแต่ผมอยากกิน
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องเขามีน้ำจิ้มให้ที่คือแบบแบบกินช็อตอ่ะ
อ่า ผมบอกเลยว่าที่เนี่ยโคตรเอ้ยกินช็อตไม่เอาทรมาน ขอซาซิมิดีกว่า
ซาซิมิ อ๋อ
แต่ผมบอกเลยว่าที่เนี่ยน้ำจิ้มแม่งโคตรอร่อยใครมาแม่งต้องต้องได้กินจริงๆคือริมเลคือแบบมาแต่ตัวจ่ายตังค์มีครบทุกอย่างไม่ต้องอะไรเลยมอทงมอไซค์อะไรก็มีให้เช่าห้องก็บรรยากาศดีโอเคฮะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนหย่อนใจตัวเองแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็
ไปหาอะไรกินก่อนก็ได้พี่
ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยออกมารับประทานอาหารกันเดี๋ยว ถามจริงทำได้ไงวะเนี่ยพี่เขาตกได้เออผมไม่รู้เห็นพี่จะเอาไปทำอะไรไปทำเถอะ
อ่ะปอยหรือยังไง
ซาซิมิครับพี่โอ้ยหลับให้สบายนะหนูโอเคเดี๋ยวขอตัวไปพักก่อนหน่อยเจอกันครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มพี่ว่าผมจะตกปลาหมึกได้ไหมลมมันแรงอ่ะเอาเดี๋ยวผมไปตกก่อนเพราะว่าวันนี้ผมอยากจะกินหมึกมากมาเจอกันครับพี่เราก็ได้เบ็ดตกปลาหมึกมาเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งผมถือศีลผมทำบาปไม่ขึ้นหรอกเออก็โอ้โหบรรยากาศแบบ
วางนี่กัน
อ่าสุดยอดวันนี้แม่งไม่มีคนแบบไม่มีเลยเว้ยไม่รู้เหมือนกันอะแต่อยากกินมากเลยอยากกินมากมาคนเดียวแล้วแม่งไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนี่ดูเห็นนะเขามีไฟล่อด้วยเขียวๆเรามาพร้อมกับไม้ไวเลสผมจะตีทั้งหมดห้าไม้เราจะมาดูว่าเราจะตกปลาหมึกได้หรือเปล่าวันนี้ อ่าไม้ที่หนึ่งอะฮะตอนนี้น้ำก็เริ่มลงแล้วไม่น่าตกได้ โอ้ลมแรงเกินว่ะเพื่อนๆน่ามีปลาหมึกให้กินว่ะเปลี่ยนที่ดีกว่าไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่คือตรงนี้เขามีหลายจุดตรงนี้เป็นไฮไลท์ของเขาเลยคือเป็นรีสอร์ทที่ผมบอกเลยว่าโคตรโคตรครบโคตรจบอันนี้แบบไม่ได้รีวิวนะเว้ยคือผมมาดีจริงรีสอร์ทเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปคือจริงๆนะเขามีสะพานด้วยตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะเห็นนะ สะพานเดี๋ยวเราจะเดินไปนั่งตรงนู้นชิวๆคนเดียวอันนี้ก็จะเป็นคลิป real ๆนะเพื่อนๆก็แบบมาคนเดียวชิวๆเฟี้ยวๆนะ ตอนนี้มาคนเดียวคือจริงๆผมโคตรอยากหาบ้านผีสิงแต่ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าเราจะไปตกหมึกเราจะไปนั่งริมเลชิวๆเราจะไปสะพานลมค่อนข้างแรงมากเลยแรงฝุดๆคลิปนี้ก็จะเรียวๆตัดไม่ได้เยอะอะไรมาก คือเหมือนมากับผมเลย เอออ่าประตูเปิดเว้ยไปไปไป โอ้ยลมแรงลมแรงลมแรงมาก ลมแรงโคตรๆนั่งตกตรงนี้แหละ โอ้ยอย่าปิวนะอย่าปิวนะ ปิวทีร้องไห้เลยนะหลายตังค์นะตรงเนี้ย นี่ก็คือบริเวณที่เราจะทำการตกหมึกกันนะครับเราก็จะนั่งตกหมึกชิวๆตรงนี้ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ ไม่รู้จะมีหมึกให้นี่ เฮ้ยเสียง นี่นี่คือวิวที่ผมเห็นนะแต่ผมไม่กล้าวางเดี๋ยวกล้องแม่งตกกล้องตกร้องระงมเลยวันนี้ก็บอกตามตรงนะทุกคนว่าแบบโคตร happy ได้เจอน้องๆเด็กๆลมมันแรงเกินมันไม่มีหมึกเลย สงสัยต้องตีไปตรงนู้นลากมันเข้ามา ไม่มีตัวเลยถ้าโดยปกติอะถ้ามันมีปลาหมึกใช่ เฮ้ยเฮ้ย เจอแล้วครับหนึ่งหน่วย ไม่ได้เมื่อกี้เป็นปลา ไม่ใช่ปลาหมึก เออ ซึ่งใครนะทุกคนที่แบบถามผมว่าเออมีหลายคนถามผมมาเยอะมากแบงค์ทำไงทำไมถึงผอมทุกคนเห็นตอนที่ผมกินปะผมกินตั้งแต่ตอนนั้นยันตอนเนี้ยผมยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกหิวอะไรแต่คืนนี้ก็อาจจะต้องมีแอบแอบกินนิดนึงเพราะว่าใช้พลังงานเยอะมากในการถ่ายคลิปวันนี้นะแล้วก็ผมกำลังลองคิดอยู่ว่าเดี๋ยววันนี้ถ้าสมมุติแบบมีน้องๆ เอฟ ซี หรือไอเด็กตัวเล็กตัวน้อยตามมาหาผมใช่ปะ ผมจะชวนมันไปบ้านผีเอออาจจะเป็น อี พี สอง ไปสุดขอบฟ้า เราต้องหันยังไงหันอย่างนี้เหรอ เอาเอาแขนปุงไว้ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อตกกระจายไม่มีอะไร เมื่อกี้นี้คือจังหวะที่แบบมันขึ้นเหนือผิวน้ำตกไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน แป๊บนึงมีคนมา คุณพี่พอลล่าอะไรนะครับ เฮ้ย ใครตกได้ แฟนพี่ตกให้ผมเหรอเฮ้ยพระเจ้าช่วยทุกคนคือที่ริมเลนี่อันนี้คือเป็น service mind เหรอครับถามจริงผมไม่ต้องทำบาปด้วยทุกคนแต่เขามีปลาหมึกมาให้ผมกินถึงที่เลยดูดิเนี่ยทุกคนดูดิ โหนี่กี่ตัวเนี่ยสี่ตัวใหญ่ๆ ไหนผมเช็คซิไม่ใช่เขาซื้อจากแมคโครมาให้ผมนะความมานะของแบงค์ปิเราไม่ต้องทำบาปแต่เราก็ได้กิน อื้อหือผมอยากให้ทุกคนได้มาริมเลมากๆเพราะว่าที่นี่น้ำจิ้มมันโคตรเด็ดอ่ะเดี๋ยวผมกินให้ดูอีกคำหนึ่งนี่จิ้มน้ำจิ้มที่นี่ เป็นสูตรของพี่พอลล่าเลยคือใครมาที่นี่นะบอกเลยว่ามาหาพี่พอลล่าเลยนะแล้วพี่จัดให้อย่างนี้ได้เลยปะคือผมไม่ต้องถ่ายคลิปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งไว้เพื่อนๆเพราะว่าพี่พอลล่าเขาตกปลาหมึกให้ผมเลยคือสุดยอดมากผมถือว่าผม success แล้วในค่ำคืนนี้นอนหลับได้อย่างเต็มอิ่มขอบคุณครับพี่พอลล่าโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาคลิปนี้เป็นการเที่ยว real ๆที่เกาะล้านแล้วก็พาไปแจกของน้องๆก็ไม่ชอบอะไรก็ลองพิมพ์ติมาได้อยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้ก็คลิปนี้ผมฟินมากรู้สึกดี